ประกันรถยนต์ก็คือรถ ที่ขับเคลื่อนนะด้วย น้ำมันหรือไฟฟ้าสามารถทำประกันภัยได้ที่จดทะเบียนกรมการขนส่งทางบกประกันภัยแบ่งออกมาเป็นภาคใหญ่ๆสองภาคคือ ภาคพรบหรือเรียกว่าภาคบังคับ นะ แล้วก็ภาคสมัครใจหรือเรียกว่าประเภทหนึ่ง สอง สามและสองบวกสามบวกซึ่งภาคบังคับเนี่ยนะถูกบังคับด้วย กฎหมายแล้วนะ ส่วนภาคสมัครใจคำว่าภาคสมัครใจก็คือไม่บังคับอยู่แล้วภาคสมัครใจมีบทบาทมากมากที่สุดก็คือถ้าประชาชนซื้อกรมธรรม์เป็นแต่ส่วนมากก็จะซื้อไม่เป็นก็เลยต้องอาศัยโบรกเกอร์เพราะฉะนั้นหน้าที่ของโบรกเกอร์คือจัดหาบริษัทประกันภัยที่หนึ่งคุ้มครองดีเบี้ยถูกบริการเยี่ยม เพราะฉะนั้นประชาชนอยากจะบอกประชาชนทุกๆคนว่า ประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยที่ที่วันนี้มีอยู่อะถ้ามีเงินจ่ายประเภทหนึ่ง มันจะได้ครอบคลุมถึงนะรถออฟโรดเนี่ยรับประเภทหนึ่งได้ แต่รถต้องไม่เกินสิบปีแล้วต้องเป็นใช้รถส่วนบุคคลไม่ใช่เพื่อการพาณิชย์นะ รถออฟโรดส่วนมากรับในวงเงินนะทั่วๆไปคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งไม่ไม่เกิน สองแสน รถกลุ่มนี้ นะบริษัทประกันภัยจะรับต้องมี deduct หรือ except หนึ่งหมื่น บาท คำว่า deduct หรือ except ก็คือกรณีต่อเมื่อรถคันนี้ไปชนคนอื่น แล้วเป็นฝ่ายประมาท ก็บริษัทก็จะเก็บไว้ หนึ่งหมื่น สมมติว่าซ่อม หนึ่งแสน บริษัทก็จะจ่ายแค่ เก้าหมื่น อีกหมื่นหนึ่งผู้เอาประกันภัยคือเจ้าของรถต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าเป็นฝ่ายถูกไม่เสียเลยไม่ได้บาทหนึ่งคำว่าไม่มีคู่กรณีมันมันมันเคลมได้หมดอะไม่ว่าคุณจะชนเสาชนต้นไม้ชนกำแพงถือว่ามีคู่กรณีหมดบริษัทนะไม่สามารถจะเก็บ except คุณได้เลยเพราะว่าต้นไม้คือคู่กรณี เสาคือคู่กรณีกำแพงคู่กรณีบริษัทต้องการชัดเจนว่าคุณชนกับอะไรเพราะฉะนั้นการที่ชนถือว่ามีคู่กรณีหมดแม้แต่ขับอยู่แล้วถูกหินดีดกระจกแตกยังเคลมได้เลยเราไม่เสีย except ด้วยการเคลมควรทำเท่าที่จำเป็นสมเหตุผลเพราะจะมีผลต่อการต่ออายุนะในปีหน้าเช่นถ้ามีแผลเล็กๆน้อยๆหรือกระจกถูกหินดีดมีความความยาวไม่เกินหนึ่งเซนนะฮะซึ่งสามารถมองเห็นไม่ไม่บดบังทัศนวิสัยก็ไม่ต้องทำเคลมเพื่อประโยชน์ปีหน้าในการต่ออายุจะได้ไม่โดนเพิ่มเบี้ย